อุ้ยไก่ไข่ลุมล้อม สวัสดีค่ะ เช้านี้พามาเก็บไข่ไก่กันค่ะ ไก่ไข่ที่นี่ก็เลี้ยง ประมาณสี่สิบตัวนะคะ ที่พามาเก็บไข่ไก่เช้านี้กันเลยค่ะ ไข่ไก่เริ่มฟอง โตแล้วค่ะ เวลาเข้ามาที่คอกไก่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ยชอบเข้าใกล้เลย ชอบ อยู่ใกล้คนนะคะไก่ โอ้ยสงสัยสงสัยเข้ามาใกล้เลย ที่กำลัง อยู่ในนี่ก็มีค่ะกำลัง ยังไม่ออกมาให้ เริ่มจะออกมาแล้วอู้เยอะๆเลยค่ะ จะเก็บเท่านี้ก่อน อือหือ โอ้โห ถอยก่อนสิ ถอยก่อนถอยก่อน เข่งนี้เยอะๆเลยค่ะ เสียง โอ้ยรุมล้อม ข้างๆ วันนี้วันนี้ออกไข่ไหมไหนดูสิ ขอเก็บไข่ก่อนแป๊บนึง นี่เลยค่ะประมาณนี้เลย อืมเริ่มออกไข่เก่งแล้ว เสียง อืม ถอยถอยเลย อย่าจิกไข่แตก ถอยเลยถอยเลย ได้เยอะอีกค่ะ เวลาเก็บไข่ไก่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยไหนขอไข่หน่อยสิ มีไข่ไหมคะ ฟองโตเลย ไหนอย่าจิกมือถอยถอย นี่เลยนะคะไข่ไก่เช้านี้ สำหรับไข่ไก่เช้านี้นี่เลยค่ะ ได้เยอะเลยใส่ตะกร้านี้ ประมาณน่าจะสามสิบกว่าฟองได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะบริเวณ คอกไก่ อุ้ยลุมลุม ไก่ชอบลุมค่ะ ไปเข้าออกก็ วิ่งหาเลย ไหนเดี๋ยวดูไข่ข้างนี้ก่อนสิมันเห็นอยู่หนึ่งฟอง มีไหม อุ้ยมี ตัวนี้คอกเป็ด เวลาเก็บไข่เป็ดไก่ก็จะชอบแอบมอง นี่เลยค่ะติดกันตรงนี้ อืม